สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ คนบางคนเนี่ยเอาข้อเท็จจริงไปเสี้ยมเป็นอย่างอื่นเพราะความชั่วในกมลสันดาน แต่คนบางคน เอาข้อเท็จจริงไปเสี้ยมโดยตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังเสี้ยมอยู่เพราะความโง่ความดักดาน ความควาย ความปลาส้นตีน
อันนี้เป็นเรื่องเสียหายอย่างมากบางทีหนุ่มเดียวดายมาเดี๋ยวนี้ออกออกเกือบทุกชั่วโมงนะเดี๋ยวก็ออกมาเรื่องเงินล้านเงินอะไรเนี่ย เอาเอาเรื่องที่เกี่ยวกับเขาไปแจ้งความดีกว่า ทำไมผมมั่นใจว่าเป็นการแจ้งความเพื่อเตือนก็คือการแจ้งความเพื่อเตือนคือแจ้งไว้เป็นพยานหลักฐานว่าอย่ามายุ่งกับค่อยนะนะถ้ายุ่งกับค่อยค่อยฟ้องเจ้านะนี่คำว่าฟ้องก็คือแจ้งความร้องทุกข์นั่นแหละตอนนี้แจ้งเป็นพยานหลักฐานเขาเรียกว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นนะ ตัวนี้ผมเลยเชื่อว่าเขาจะแจ้งแบบแบบเดิมก็คือมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะถ้ายังไม่หยุดพูดเนี่ยจะเอาแล้วนะเออประมาณนี้ไม่รู้สิไปแจ้งให้โรงพัก <laughs> คือไปแจ้งเนี่ยมีแต่ตำรวจที่โรงพักรู้เพราะว่าเอกสารแบบนี้นี่ไม่ได้ส่งมาถึงคนพูดนะครับ เออถ้าบอกว่าแจ้งแล้วนี่ส่งมาให้เขาดูว่านี่แจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วนะเลิกนะถ้าไม่เลิกนี่เอานะนี่มันก็ดีอยู่ ถ้าผมเห็นก็คือมันไม่มีกฎหมายเอ่อบอกไว้นะว่าว่าต้องส่งให้คนที่ถูกแจ้งหรือเปล่าแล้วการไป เรียกเขาไปรับรู้เรื่องการแจ้งนะไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายเอ่อต้อง คือไม่มีกฎหมายต้องให้ปฏิบัตินะเอ่อเขามาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเฉยๆจะจะหมายเรียกเขามาแจ้งให้ทราบว่าเขามาแจ้งความเป็นหลักฐานนะว่าคุณทำอะไรต่อไปอย่าทำนะนี่ อืมผมไม่เคยเห็นนะแต่จะมีการโทรเตือนหรือเปล่านี่ มันอาจจะใช้ได้นะ <laughs> แต่ตามกฎหมายนี่ไม่มีหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะเพราะยังไม่ได้กล่าวหา อันนี้นี่ก็เลยมองว่า หนุ่มเดียวดายนี่ไม่น่าจะถูกฟ้องในรอบนี้นะ แม้คนนั้นจะใช้ทนายคนเดิมก็อาจจะ <laughs> ตีราคาเดิมก็ได้ราคาเดิมมาไปแล้วยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ใช้ประโยชน์ครบเงินหรือเปล่านะประมาณนั้นไม่ได้ไม่ได้ดูถูกเด้ออย่ามาฟ้องไปเลยไม่รู้ว่าแสดงละครเรียก เอฟ ซี หรือเปล่า อันนี้นี่เราเราดูยากนะตั้งแต่ร้องไห้นั่นแหละ ร้องไห้นี่เอาถ้าร้องไห้นี่เรียก เอฟ ซี ไหนเรียก เอฟ ซี ฝ่ายตัวเอง มันก็อาจจะมี เอฟ ซี ฝ่ายตัวเองก็คือยาย ยายกบสิวเท่านั้นแหละที่เห็นอกเห็นใจเราไม่แตะต้องนะเราจะเราจะไปกอดกอดเธอก็กลัวเธอโดนเยอะกว่าเก่า <laughs> พูดเป็นนิทานมิน่านะเป็นนักแต่งนิยาย <laughs> มากอดมากอดเขาก็มากอดปลอบใจเขาหน่อยเนาะเออเขาโดนมากเนี่ย โดนมากจน แกก็พูดอย่างไม่มีเหตุผลนะเนาะก็รู้อยู่ว่ายายแกไม่ได้ไม่ได้อัดเสียงเองก็เดียวดายมันอัดเนาะแกจะไปรู้ได้ไงจะพานโกรธพ่อโกรธแม่ได้ไงนะ
สำหรับบางคนที่จงใจเอาคลิปที่สาวิตรีร้องไห้มาเสี้ยมนั่นเสี้ยมนี่แบบจงใจเสี้ยมดิฉันเข้าใจนะคะเข้าใจว่าความชั่วชาติสารเลวของมันต้องการเงินต้องการอะไรมันก็จะเอาไปเสี้ยมอย่างนู้นอย่างนี้แต่ไอ้พวกเสี้ยมด้วยความที่ไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเสี้ยมแต่เสี้ยมเพราะความโง่ตีความผิดแบบไอ้ปลาส้นตีนตัวนี้ดิฉันว่าไอ้นี่ ไม่ตั้งใจเลวแต่เลวเพราะความโง่ อันนี้บอกตรงๆว่าสอนยากสอนเย็นค่ะ เขาไม่ได้โทษพ่อแม่ เขาไม่ได้โทษพ่อแม่สักคำหนึ่งเพียงแต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้ารับสายพ่อแม่ เพราะไม่รู้ว่าถ้าพูดอะไรออกไป จะโดนอัดเสียงและเอาไปเปิดเผยอีกหรือเปล่าเขาไม่กล้าโทรหาพ่อแม่ เพราะว่ารู้โทรศัพท์อันนั้นน่ะมันมีการตั้งอัตโนมัติ เขาไม่กล้าไปหาพ่อแม่ที่บ้านเพราะไปหาก็มีกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาเขาไปพูดเอาเขาไปว่า เขาไม่ได้โทษพ่อแม่แต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าเข้าใกล้พ่อแม่เพราะว่าไอ้น้องจังเวรถ้วยตะไลมันทำแบบนี้ทุกครั้ง นี่ยังมีไอ้แก่ปลาส้นตีนออกมาหาว่าเขาโทษพ่อแม่แต่ยายเนี่ย ถ้ามีการแจ้งความอะไรกัน หรือดิฉันเชื่อว่าการลงบันทึกประจำวันแต่เราสามารถที่จะขอให้ตำรวจสืบสาวราวเรื่องได้คือ ให้ตรวจสอบซิว่ามันเกิดเรื่องนี้จริงหรือไม่ ถ้ามีการเร่งมีการติดตามแล้วจริงๆ ก็ยังสามารถที่ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นการแจ้งความก็ยังทำได้อีก มันก็เป็นการขยายเวลาเอาไว้ เขาไม่ได้โทษพ่อแม่ เขาไม่ได้โกรธเกรี้ยวที่พ่อแม่ แต่มีเสียงยายอยู่ในนั้น ดังนั้นถ้าจะมีการสืบเสาะว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมมีการละเมิดสิทธิของคนอื่นจริงไหม ทุกคนที่มีเสียงอยู่ในนั้นในคลิปเสียงที่เขาจะเอาให้ไปเนี่ย ก็ต้องถูกเรียก มาถามดูซิมาบอกเล่าเก้าสิบกันซิเกิดอะไรขึ้น สาวิตรี ไม่ได้โทษพ่อแม่ ที่สาวิตรีไปบ่นไปพูดนั่นก็คือ ไม่ได้โทษพ่อแม่แต่จะ ให้เข้าใจว่าทำไมไอ้น้องชายมันถึงทำแบบนี้ทำไมถึงต้องพูดกับน้องชายอย่างนี้ นี่ไอ้คนที่เป็นพวกปลาส้นตีนเป็นนักกฎหมายแก่ขนาดนี้แล้วเอามานั่งวิเคราะห์ว่าเขาโทษพ่อแม่เอามานั่งวิเคราะห์ว่า งานนี้จะใช้เงินจะใช้คุ้มค่าแรงไหมจ่ายไปเท่านั้นเท่านี้ อุทัย น่าจะย้อนระลึก ให้ได้ว่าตอนคดีโชคทิวากรใครเป็นทนาย และเป็นคดีคู่ความคือใคร และทำคดีแพ้เขาไหม ต้องบอกว่าแพ้ เพราะว่าอะไรไม่ได้อะไรเลยแถมโดนศาลด่าอีก ฝีมือใครถ้าไม่ใช่ฝีมือของอุทัย อุทัยไม่ได้เตรียมอะไรเลย ปล่อยให้โชคทิวากรเป็นคนเตรียมให้แล้วตัวเองก็ไปอ่านเงอะเงอะงะปล่อยให้ ไอ้ไหลมัน แค่สารภาพผิดแล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยมันยังออก พอกลับมาถึงบ้านมันยังขึ้นไลฟ์หัวเยาะหัวเราะ เยาะเย้ยถากถางอยู่ว่าโอ้โหกระจอกจริงๆทีมนี้ อุทัยทำอะไรได้ไหม โชคทิวากรเสียหน้าเสียหมาไปเลยเรียกว่าต้องกระเด็นออกจากวงจรของยูทูบเบอร์เพราะว่าอับอายตัวเองเป็นถึงทนาย ฟ้องตรงเขามีทนายอีกคนหนึ่งทำคดีให้ เสือกไม่ได้อะไรเลยแถมยังโดนศาลตำหนิอีก อุทัยอย่าลืมสิ เขาจะลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนหรืออะไรก็ตามทีมันอยู่ที่ว่าการที่เราติดตามคดี ไปลงไว้ก่อน แล้วให้เขาเรียกสอบดูตามสอบดู จากนั้นจะเอายังไงก็ว่ากันไป เหมือนคดีกล่องดำน่ะ ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้มีการตรวจสอบ ให้มีการตรวจสอบแล้วพอตรวจสอบแล้วไอ้พวยไม่เอาเรื่อง ไม่ไปแจ้งความต่อคดีมันก็ หมดอายุความ แต่อันนี้ถ้าตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่ามีการละเมิดสิทธิคนอื่นจริงๆเขาก็ แจ้งความต่อเอาเรื่องต่อได้ เขาคงไม่ห่วยอุทัยพยายามจะบอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่านะอย่ามาฟ้องกูนะเห็นไหมคะก็จะมีความหยาบคายออกซ่อนๆมาอย่างนี้อยู่เสมอมา เหมือนเวลาที่เรียกดิฉันอย่างเงี้ย แต่ก่อนดิฉันเรียกทนายทนายทุกคำตอนนี้ต้องเรียกไอ้แก่ไอ้ปลาส้นตีนเพราะความที่เขาจิกหัวเรียกคนอื่นก่อน มึงก็ต้องโดนมั่งไอ้แก่ไอ้ปลาส้นตีน อย่ามาวิเคราะห์เรื่องราวอะไรแบบ ชั่วๆเร็วๆโง่แล้วก็ไปวิเคราะห์เสี้ยมเขา ว่าเขา เขาไม่เคยได้โทษพ่อแม่เขานะ นี่ยังมีการมาพูดถึงเรื่องเตียงหุ่งเตียงหักอะไรอีก คุณลองคิดดูดีๆว่าคุณอยู่ในฐานะอะไร คุณรับข่าวลือคุณรับข่าวนินทาว่าร้ายมาคุณเอาทันทีคุณพูดถึงทันทีเพื่อทำคอนเทนต์ทันที เป็นเรื่องที่ควรพูดเหรอคะถามหน่อย